สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในรายการใหม่ของผมนะครับ ชื่อว่าเรื่องสยองคืนวันศุกร์ครับ รายการนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องน่ากลัวน่ากลัวหลอนๆนะครับ ให้ผู้ชมฟังนะครับ ฝากไปติดตามนะครับ ที่จะกลับมาทำ YouTube ครับอะไรนะครับ <coughs> ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็ขออนุญาตยกไปเรื่องเล่าจากพันทิปมาแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็เรื่องนี้มีชื่อว่าเรื่องเล่าจากดอนตาล ไปฟังกันเลยครับ เรื่องมีอยู่ว่าพ่อตาแม่ยายมาจากดอนตาล มากับญาติพี่น้องสิบกว่าคน แม่ยายกับน้องโทรนัดกันว่าจะพากันไปหาของป่า หน่อไม้ ต้นสารข้างบนเขานะครับ แล้วก็รถก็เดินทางมาปกตินะครับ แล้วก็มาจากถนนนะครับ เส้นดอนตาลนะครับ มุกบัวขาวเวงครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ พอถึงช่วงขึ้นตาลทองนะครับ คนในรถกระบะนะครับ เกือบทุกคนนะครับ ไม่เคยมาเส้นนี้เลยนะครับ พ่อตานะครับ นั่งอยู่หน้ารถนะครับ เลยทักคนขับว่า ถ้าถึงศาลเอราวัณบีบแตรรถเนี่ยได้ให้ได้ พอๆกับคนขับที่มาข้างหลังกระบะนะครับ สามสี่คน โอ้ พอๆกับคนที่นั่งมาข้างหลังนะครับ กระบะนะครับ สามสี่คนนะครับ ทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ทักท้วงว่าเห็นยายแก่ๆยืนอยู่ข้างบนเนินเขาข้างหน้านะครับ แล้วมองมาที่รถ แล้วทำมือจุกปากนะครับ แล้วก็แล้วชี้มาที่รถนะครับ แล้วป้าที่เห็นแบบนั้นนะครับ เลยถามคนบนรถกระบะว่า มีใครเห็นผู้หญิงแก่ๆคนนั้นไหม ยังทักไม่ทันขาดคำนะครับ รถกระบะก็ดับนะครับกลางเขา ทันใดนั้นนะครับ ตรงหน้าศาลเอราวัณนะครับ <coughs> ทำให้ทุกคนบนรถนะครับ ตกใจมากนะครับ และคนในรถนะครับ ส่วนมากนะครับ ก็เป็นคนต่างถิ่นนะครับ มีแค่แม่ยายกับน้องของแม่ยายนะครับ ที่เป็นคนในพื้นที่ ก็เลยยกมือไหว้เก่าที่ศาลนะครับ สักพักหนึ่ง ก็จากนั้นนะครับ ก็สตาร์ทรถครับ แล้วขับออกไปได้นะครับ พอขับรถมาถึงที่หมายนะครับ เลยมาเล่าสู่กันฟัง กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ทั้งรถ มีคนเห็นยายแก่ๆคนนั้นแค่คนเดียวครับ เหตุการณ์นี้นะครับ เกิดขึ้นตอนเช้ามืดนะครับ ที่มีหมอกหนานะครับ เนี่ยจะเป็นยังไงครับ แค่ตอนเช้ามืดจะน่ากลัวขนาดนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ต้นคลิปนะครับ ต้นทางไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับใครที่อยากไปฟังนะครับ ไปอยากไปอ่านนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนผมนะครับ ผ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ TikTok นะครับ เอ่อ TikTok Twitter ของผมนะครับ ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปอ่านคลิปต้นทาง ไปอ่านเรื่องเล่าต้นทางครับ จากคอมเมนต์ทานทิพย์นี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะให้ผมเล่าเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรหลอนๆนะครับ ก็สามารถส่งมาให้ผมได้นะครับ ทางทางใต้คอมเมนต์นะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว